ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมผู้ใหญ่ลี ชาแนลนะครับพี่น้อง ผู้ใหญ่ลี ชาแนล สิพาพี่น้องมาชมความงามของวัดไตรสามัคคี เกาะนาคพญาดาล เกาะนาคนะครับ เกาะนาคบาดาล ซึ่งตั้งอยู่นะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ไปง่ายมาง่ายครับ ถ้าเฮามาจากเส้นทางจากจังหวัดศรีสะเกษเนาะ จากจังหวัดศรีสะเกษมา ถึงสี่แยกส้มป่อย แล้วก็ตรงมาครับพี่น้อง เส้นทางที่จะไปอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมา พอถึงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ฮอดแยกไฟแดง แยกแรกของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ตรงไปอีกครับ สิมีป้ายบอกทางตลอดนะครับ มีป้ายบอกทางตลอด ทางไปวัดไตรสามัคคี เกาะนาคบาดาลครับพี่น้อง แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ประมาณ 2 กิโลเศษๆ ก็สิฮอดวัดไตรสามัคคี อยู่ด้านขวามือครับ ด้านซ้ายมือนั่นเป็นที่จอดรถ หลังจากในบริเวณวัดหม่องจอดรถมันเต็มแล้ว เพิ่นก็ให้จอดทางด้านซ้ายมือ สิมีสถานที่กว้างขวางนะครับ ให้เฮาจอดรถ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปในศาลาการเปรียญ หลังจากนั้นเฮาก็ลงมาชมนะครับ เกาะนาคบาดาลครับ นี่ครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เกาะนาคบาดาล ผมก็บรรยายบ่ถูกว่าเป็นพญานาคชื่อหยังแหน่ จั่งใดแหน่เนาะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาครั้งแรกคือกัน แต่ว่าอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็น ได้ไปเที่ยว ได้ไปชม ได้ไปกราบไหว้ เฮ็ดบุญกับเพิ่นนะครับ การเฮ็ดบุญนะครับ บ่ได้มีขอบเขตว่าสิเฮ็ดบุญเท่าใด ตามกำลังศรัทธา เฮาก็หยอดเหรียญ หรือว่าหยอดแบงก์ 100 แบงก์ 500 ก็ว่ากันไปเนาะ ใส่ในตู้ เฮาก็เลาะเลาะเบิ่ง ถ่ายรูป เซลฟี่ ถ่ายคลิป สวยๆ งามๆ ตอนนี้ผมเลาะอ้อมอ้อมอ้อม แล้วก็อ้อมไปทางหลังเนาะ หลังจากนั้นก็อยากตีฆ้อง ก็มีฆ้องให้ตี ฆ้องใหญ่นะครับ บาดนี้เพิ่นก็สิมีหม่องกองอำนวยการให้เฮานั่นได้ร่วมทำบุญ แล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะครับพี่น้อง คันว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบริเวณวัดขายอยู่ ก๋วยเตี๋ยวซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวราคาบ่แพงครับพี่น้อง ราคาบ่แพง ราคาเป็นตากินหลายๆ มีก๋วยเตี๋ยว มีน้ำทุกอย่างเนาะ แล้วเฮาก็ไปเลาะเบิ่งหลายๆ จุดนี่ครับ พระพุทธรูป แล้วก็สิมีท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนำ ให้พี่น้องไปไหว้ ไปเคารพบูชาเนาะ นี่ครับ เส้นทางหลังจากเฮาสิกลับแล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายขนาดใหญ่ ยินดีต้อนรับ หรือว่าขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนี่แหละ ก็สิมีบอก ไปเด้อครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษมีวัดหลายๆ วัดที่งามครับ งามหลายวัดอยู่ ที่มาบอกมื้อนี้ก็คือวัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เกาะนาคบาดาล ว่าซั่นว่า สวัสดี